ผมอยู่ที่ปั้มเอสโซ่นะครับ แถวเทคโนครับแถวอุตรดิตถ์เทคโนแถวไอ้ไทยอิฐนะครับทางไปท่าเสาครับ อันนี้หลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จักเจ้าเครื่องนี้นะ ถ้าเกิดอยู่แถวนี้นะครับนี่คือเครื่องเติมลมนะครับท่านผู้ชมเติมฟรีนะครับที่เนี่ย แต่หลายๆคนนะใช้ไม่เป็นนะที่จริงแล้วมันใช้โคตรง่ายเลยนะครับแค่เราดึงสายเจ้านี่มานะครับ แค่นี้ครับเอาสายนี่ออกมานะครับ จากนั้นก็ ไปที่รถเราครับ แล้วก็ไปที่จุ๊กครับแล้วก็กดลงไปเลยครับ อ่ากดลงไปครับถ้ามันทำงานจะดังตืดนะครับ ลมก็จะวิ่งเข้าเป็นหนึ่งจังหวะก่อนนะครับ ถ้าเรายังไม่หยุดอีกมันจะพักแป๊บนึงครับแล้วก็เดินเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับ เติมครั้งที่สองครับอ่าสองครั้งพอนะครับลมก็จะเต็มแล้ว พอครับ อ่าแค่นี้เองครับสองครั้ง บางคนเอ๊ะมันทำงานหรือยังมันทำงานแล้วนะครับทำงานครั้งแรกเติมเข้าไปก่อนนะครับดูลม ทำงานที่สองก็จะเติมให้เต็มนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะสองครั้งนะครับถ้าเป็นรถยนต์ ผมไม่แน่ใจเนาะอาจจะสามครั้งก็ได้นะครับ อ่าง่ายๆเนาะ ใครที่อยู่แถวเทคโนนะครับ ก็ต้องมาเติมที่นี่กันนะครับ ตรงไหนวะอ่าจุกสีเหลืองนั่นครับ แป๊บนึงนะครับ ฮึบอืม นี่ครับวิธีเติม หลายคนไม่รู้นะ อ่าหลายคนไม่รู้นะครับนี่ครับกดไหม อ่ามันจะทำงานครั้งแรกก่อนนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะนะจะรู้สึกเฉยๆอ่าลมเข้าแล้วครับครั้งแรกนะครับ แล้วมันก็หยุดครับ จากนั้นครั้งที่สองครับมันจะขึ้นแล้วปื๊ดครับอ่าคราวนี้เต็มแล้วครับมันจะหยุดทำงานแล้วก็ออกครับ แค่นี้เองครับ เราจะไม่ได้ยินเสียงลมนะบางคนเอ๊ะมันเข้าหรือยังวะมันเข้าแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ หลายคนไม่รู้นะก็มาเติมได้นะครับฟรีครับขอบคุณเอสโซเนาะ บริการเติมลมฟรีนะครับเนี่ยฮะ อยู่ข้างเทคโนนะครับ หลายคนไม่รู้โอเคเนาะเราเจอกันครับผม มีอะไรดีๆก็มาบอกกันนะครับกับชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม ที่นี่มีห้องน้ำด้วยนะสะอาดอยู่นะครับ แล้วก็มีที่ล้างรถ ที่ฝากรถอยู่ด้านข้างนั่นเลยครับล้างอัดฉีด ไปครับ